นี่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมในประวัติศาสตร์กับการพ่ายแพ้ที่ย่อยยับของแชมป์โลกล่าสุดอย่าง MAD Team นะ นี่คือรายการชิงแชมป์โลกของปี 2018 นะเป็นการเจอกันระหว่างไต้หวันกับไทยนะ แล้วก็ทีมไต้หวันเนี่ยนะก็คือทีมที่เพิ่งได้แชมป์โลกปีล่าสุดไป เรียกได้ว่าในเกมนี้นะโดนไทยถล่มเละเป็นขี้เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าไทยเดินเกมยังไงทำไมถึงตบเขายับได้ขนาดนี้เดี๋ยวมารับชมไปพร้อมกันเลยดีกว่า
เบื่อไหมเวลาจะซื้อหรือจะขาย ID เกมทีไรโดนโกงทุกทีนี่เลยขอแนะนำเพจแอดมินต้น
No.
TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ที่ดีที่สุดณตอนนี้มี ID ให้เลือกเพียบเริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น และใครที่เบื่อหรืออยากจะขาย ID เกม RoV ก็สามารถขายได้ที่เพจเช่นกันเพจแท้ยอดไลค์80,000เดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจไว้ให้ใต้คลิปขอบคุณมากครับ
Okay.
หมีฮะและเกมแรกช้างเนี่ยใช้งาทิ่มพุงหมีไปแล้ว 1-0
ดู hardcore มาก คุณใช้คำว่าชนะก็ได้
นั่นแหละครับ
คุณทิมเลยเหรอ
ช้างงายาวเอาครับวิ่งไป invade ครับทหารแบกปืนเบิกปูนมาโบกตึก
โอ้แล้วมีทั้งมาลอดมีทั้งสกัดมีไวโอเลต
โอ้มาแบบนี้นะครับ เข้าไปฮิตทัชโชเดรสตาเรียนครับและคนได้กลายเป็นเนลเนี่ยที่พันิชแม่นกว่าครับ
ใครได้ โอ้ เอาตัวเล็กกะกับไม้กับติดไม้ตีมือไปหน่อยไม่งั้นไม่มีของฝากกันแย่เลย แล้วเบนนี่แล้วเหลือ
ยิงครับยิงฮะ
แค่ไปเสียเวลานะครับแล้วก็โดนตัด red buff ไปด้วยฮะ ไม่ใช่ red buff ครับโดนตัด blue buff เลยครับ
ครับผม บู
นี่ครับเป็นวินนะ เชอรี่เป็นคนบอกผมเองว่า 2คนในทัวร์นาเมนต์นี้ที่ไม่ควรได้เล่นอารัมเพราะว่ามันโหดเกินไปคือเชอรี่และวิน
ครับ โอ
และตอนนี้ไปอ้ยู่ในมือของวินนะ
เอาครับสายลมครับจะเปลี่ยนแปลงเรียกว่ากระแสแห่งชัยชนะได้หรือไม่
นี่อันเคสครับแหมส่งซิมบ้ากับมูฟาซ่าไป2ตัวฮะ
มีมาร์คไม่ได้ยืนเลนกลางนะครับลงมาเลนล่างเจอกับอารามเนี่ย
น่าจะเป็นการ เขาเรียกว่าเดี๋ยวเสียของเดี๋ยวก็คงกลับไปกลางนะครับตอนนี้มาเคลียร์
ใช่ครับ
wave ให้กับเพื่อนก่อน
เอาครับมีการบุกลุกป่าและนี่คือข้อดีของอารามเลเวล 1-3 ฮะ
ใช่มันมาเร็วครับมันมาเร็วแล้วต่อกรยากครับ เลยทำให้ทางด้าน 007X สตาร์ทตัวช้าฮะ ยิงแป๊ะไป
เอาครับก็เรียกว่า ผ่อนต้นผ่อนดอกกันไปครับกว่าจะ start up กันติด เบนนี่ได้รองเท้าวิ่งไวนะฮะเกิดมาเพื่อวิ่งก่อนครับ damage มีจาก skill ค่อนข้างรุนแรงอยู่แล้ว
ในทางกลับกันนะครับเรามี3ตัวที่โจมตีระยะไกลนะครับ
ครับ
ก็จะทำให้ทางด้านของอารัมเองอาจจะโดนบอกอ้าวแล้วเป็นนี่
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
โอ้ยโอ้ย
เมื่อกี้ถ้าเกิดว่าออกมาเร็วกว่านั้นนะจะอยู่ในระยะทำการของฝั่งตรงข้ามทันที ก็เลือกที่จะวัดใจว่าร้อยเขามั่นใจว่าไม่มีใครแล้วถอยกลับไปเอง
แม่ เมื่อกี้นี้กระหม่อมบางไปหน่อยครับโดนน้ำค้างหยดใส่หัว
ถึงกับใครจับเลย
เป็นใครจับเลยเป็นหวัดกลับบ้านดีกว่า
ไม่กล้ากด skill ด้วยเดี๋ยวเขารู้ได้ยิน
รีบวิ่งออกมาเลยครับ
เบนนี่ครับไปถามหาด้านล่างอีกครั้งเนี่ย
โอ้อยู่ซ้อนครับ เห็นแล้วครับเลดบัฟยังอยู่ครับมาแล้ว
ตรงกลางครับ กระโดดหนีออกไปได้ฮะมีมาร์คเกือบตายครับ
โอ้ยสกัด
เอาครับแล้วอยู่สอนครับไปอยู่กลางป่าเขาและโดนสกัดของลีมิกครับ
โดนสกัดนะครับ
โอ้คนหรือซุปไก่ครับสกัดเก่งเหลือเกินแล้วบังให้เพื่อน
นี่บังเฮ้
แน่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 แน
แปลกๆจังหวะเมื่อกี้เฮ้แปลกๆ
่ คือถ้าเกิดมันพลาดไปนิดเดียวนี่มันทะลุไปถึงตัวหลังเลยนะ
เชอรี่เห็นแล้วครับแล้วฉอเข้าไป
และกระโดดเข้าไปครับกลางวงและปาดใส่นะฝั่งตรงข้ามครับแต่ว่าวินเข้ามาล็อกใส่มีมาร์กและโดนจับตายไปแล้ว1คนครับและตอนนี้ดับเบิลโอจะได้ยิงต่อหรือเปล่าเชอรี่เข้ามาอยู่ในลายป้องกันครับและดันครับฝั่งของไทยแลนด์เข้าไปหาไต้หวันและเนลโดนปาดครับด้วย skill ของเชอรี่ฮะแต่ว่าทุกอย่างครับกลับมาตีมังกรนะ
เบนนี่ยังเร้าหรืออยู่ครับหาเหลี่ยมจะขโมยครับยิงแป๊บไปที่ทางด้านของมอสครับแล้วเนล
เนวพุ่งเข้ามาได้ไหมครับจังหวะพนิสครับเนวพลาดนะฮะแต่ว่าชีวิตยังไม่ตายฮะยังหาไม่อยู่ฮะยังหาโอ้ย
โอ้โหแล้วดูครับ สกัดนะเอาลิโป้ไหวครับ
โอ้แค่สกัดอย่างเดียวไม่กะว่าจะฆ่า
แหมจังหวะเมื่อกี้นี้ตอนเชอรี่ช็อกเนี่ยผมคิดถึงคอนเสิร์ตพี่เจเจตลินเลย
ทำไมครับ
กระโดดขึ้นไปเซ่ฮะ
ยุคไหนวะเนี่ย
ล่าสุด
อ๋อล่าสุดเนี่ย ไม่ค่อยได้ฟัง ตอนนี้ไปฟังอะไรไม่รู้มันเป็นความรักที่บอกใครบ่ได้อะไร
ไม่หรอกคุณฟัง48ตอนนี้ผมรู้ ไม่48ก็18อ่ะคุณ
ครับผม โอ้ยลีมิกครับถอยออกไปได้อยู่ครับแต่มีการไล่ล่ากันเกิดขึ้นครับและมอสครับวาง ultimate ครับเหมือนจะพลาดก็จริงครับแล้วมีการ
โอ้
stun ดักและยูซอนครับ flicker หลบ <laughs> ถ้าจะ flicker หลบแบบนั้นก็ยอมตายดีกว่าฮะเพราะมันระยะไม่ได้อยู่ใกล้ป้อมแล้วมีโอกาสรอดเพิ่มขึ้นเลยฮะ
คือยอมเสียชีวิตแต่ไม่ยอมให้ถูกทำลายอนาคตนะ
อ๋อ
เดี๋ยวครับนิ่งไว้ฮะ
ครับ
แทงเข้าไป
แทงเข้าไปตีฮะและตอนนี้ครับเนวเลือดเหลือน้อยครับและยิงซ้ำเข้าไปครับ และ passive ได้ทำงานครับทำให้ความเรียกว่าความอึดมันเพิ่มขึ้น
อึด อึด ยิ่งเลือดน้อยยิ่งอึดครับ
ครับ
1-3อยู่ครับตอนนี้เงินยังห่างกันไม่มากครับเราค่อนข้างเยอะได้เปรียบกว่า
เรื่องการยิงป้อมเนี่ยหรือว่ายื้อไฟเนี่ยนะต้องยกให้ไทยแลนด์แต่ว่าเข้าแบบปุ๊บปั๊บฉับไวเนี่ยนะก็เป็นฝั่งของไต้หวันครับ
และเราเห็นหลายๆครั้งนะครับที่ทางด้านของมอสเนี่ยจะรัดขึ้นเป็นแฟตตี้รีเวนนะฮะแต่รอบนี้มอสเลือกเจาะของแทงนะ
เอาแล้ ว อ้า วเสียแผนหมดครับเอาตัวนำเป็นอารามและใครจะไปสู้สุดความสามารถนะฮะ และยังรออยู่ครับยังรออยู่ฮะและมอสไปเจอเสร็จปุ๊บช็อกไม่โดนมอสโดนหนักๆเชลลี่เข้ามารับให้แต่ว่าโครโนโฟสวยเนวครับเกือบเอาชีวิตไม่รอดมีมาร์กยัดท่า2ไปจากการแปลงร่างฟอกฟอร์มครับแต่ว่าบวกกันอย่างหนักไม่มีใครตาย
รอไว้รอไว้เป็นเหยื่อรอไว้ ผมไปแอบสืบข่าววงในมา แล้วน้องสงสัยกันไหมว่าทำไมบางทีรับแล้วมันรอด
ครับ
ตอนนี้เนี่ยเขาฮิตเล่น รูนเซ็ตเกาะ90กันอยู่
อ๋อ
รูนเขียวเนี่ยใส่เกาะ9มา10 เมตรฮะ
โอ้โห ตัวมอสใช่ไหม
หลายๆคนครับหลายๆคน
อ้าวสตาร์ครับ โอ้โดนฆ่าจากรีมิกตรงกลางครับไม่รู้ไปโซโล่อีท่าไหนฮะ ตัวอย่างสกัดฆ่าทูเรนได้
นี่ครับเมื่อกี้โดนจรวดไปครับมอสแทบไม่ลดเลยครับ
โอ้ข้าคือทูเรน แต่นี่ครับมิกบอกผมคือสกัดครับโอ้แต่ว่าทำหน้าที่สุดความสามารถแล้วยังสลัดไม่หลุดครับ 5-1 วิ่งไปครับตอนนี้พุ่งไปยาวๆ
ต้องดูครับว่ารีมิกจะสามารถออกอาวุธได้หรือเปล่าในเกมนี้ครับ สกอร์ค่าไม่เยอะนะครับแต่สิ่งก่อสร้างเริ่มถูกทำลายไปเรื่อยๆฮะ
ครับ ครับรวมถึง objective ต่างๆนะครับมังกรเนี่ยผ่านไปแล้ว2ตัวครับโอ้ยแล้วปาดแรงมากครับเบนนี่ฮะสายย่อต้องจุดจบเรียกว่าชีวิตจบตรงนั้นเลยฮะ
โอ้ยปาสวยครับ
โอ้
พยายามจะจ่ายทันเดอร์เบิร์ดยัดหน้าทางด้านของมอสครับแต่ว่าเพื่อนนั้นรักซะเหลือเกินนะยูซอนไปอยู่อะไรตรงนั้นนะ
เหมือนไต้หวันจะล้อมทางฝั่งไทยแลนด์ครับและล้อมไปที่มอสครับและเก็บไม่ได้ครับยูซอนครับโอ้ใจจะเอามีมาร์กแต่ว่ามองข้ามมอสไปครับ
โอ้ไม่ได้ฮะ คือมอสนี่ไม่ได้อยู่ในสายตาเลยครับพุ่งเข้าหามีมาร์กอย่างเดียวเลยครับแล้วหันกลับไปเอาทางด้านของสตูดิโอเซนติเนลแทนที่ฮะ เนลเข้ามาเติมฮะ
อาจจะต้องเปลี่ยนหอกเรียกว่าเป็นหอกเงินหรือเปล่าครับเมื่อกี้เป็นหอกฉมวกจับปลาครับแต่มันเป็นจิ้งจอกครับ
มอสเองพอออกโซนิกบูทกับไนท์เพจมาครับตอนนี้ก็น่าจะขึ้นเป็นทางด้านของฟอร์ตี้รีเวนแล้วครับ
ครับผมและจะทำให้ตัวสาย fighter อย่างเนลเนี่ยยูซอนเนี่ย
มีการหยุดทีมจากทางด้านของไชนีสไทเปครับ
ครับ นี่ครับดูมอสด้านขวาล่างครับอ๋อดูมันมั่นใจเอา ขอแบบซ้ายขวาสลับกันได้ไหม
เขาไม่ได้ยินเราคุณเขาไม่ได้ยินเรา
อะไรไม่ได้ยิน แต่ก่อนนะผมก็ทำได้แค่นั้นจนมี
เขารู้ได้ไงว่าจับภาพเขาอยู่
เวลาหยุดไงต้องมาโฟกัสสิ่งอื่นที่มันเคลื่อนไหวอยู่
ก็
มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้ว เราจะมองสิ่งที่เคลื่อนไหวก่อน
มันมี5คนน่ะรู้ได้ไงหรือว่าทั้ง5คนเมื่อกี้เล่นกล้องอยู่
อาจ <laughs> จะเป็นไปได้
ผมว่าเป็นอย่างนั้นแน่เลย
มันอาจจะยักคิ้วขึ้นหมดก็ได้แต่ว่ากล้องเราอยู่ที่มอส
โอ้ดู tower ครับ
เคลียร์ครับเคลียร์ฮะ คนหรือยาสระผมครับเคลียร์เร็วเหลือเกิน
เรียบร้อยครับแตกไปฮะ
และเชอรี่ครับรับ1-3ครับตอนนี้ครับบวกกับวินอยู่ฮะเชบอกว่าในเมื่อนายเล่นอารามเก่งที่สุดครับผมก็เป็นมารอดเช่นกัน
แล้วได้เคิร์ฟแซนติแล้วครับเร็วมากครับ8 นาทีฮะบ้าไปแล้วฮะ
จิงใส่วินครับแล้วพยายามจะฝืนครับเข้ามาเก็บจับมันโอตัวเองแต่ตอนนี้พลาดครับสำหรับวินครับต้องเลือกที่จะจับเชอรี่แทนครับและตัวเองตายครับและเนลเข้ามาก็พลาดเหมือนกันครับไม่สามารถที่จะเก็บ
โอ้จะพุ่ง โอ้แล้วหลบ
AD carry ของฝั่งไทยแลนด์ได้และไต้หวันครับโดนเรียกว่าไล่ถอยออกไปฮะแต่ว่าด้านหลังยูซอนเข้ามารับ1-4ครับและคิดอะไรอยู่นั่นคือ1-5ครับกินยากอาหารมากเกินไปหรือเปล่าฮะยูซอน
เปิด Conqueror ครับยูซอน คือเนลเองก็พยายามที่จะเดฟฟอร์มโบใส่ทางด้านของ 007X ฮะแต่กลับกลายเป็นว่าแกกิ้งหลบซะอย่างนั้นครับ
โอ้สถานการณ์มันไม่ให้เนี่ยแต่บรรยากาศมันพาไปและรอบนี้พยายามจะเคลียร์คนไม่ใช่เคลียร์ creep ครับซึ่งมันไม่ใช่นิสัยดั้งเดิมของเซฟิตที่ควรจะทำหน้าป้อมของตัวเองอะ โอ้และเหมือนจะยอมครับสำหรับไต้หวันในเกมนี้ครับเก็บป้อมด้านบนไปง่ายเหลือเกินครับสำหรับไทยแลนด์มาต่อที่ป้อมกลางครับไต้หวันเหลือเพียงแค่2คนในการกันบ้านครับและ2คนนี้ครับ skill หยุดช่างน้อยเหลือเกินมีวินครับที่
เอาละ
snare ได้ครับและกดอันเคสไปก่อนครับไล่ฝั่งไทยแลนด์กลับไปได้อยู่ฮะ
ยังมี Dark Slayer เป็นเป้าหมายถัดไปที่น่าจับจองครับ เอาเลยหรือเปล่าครับ แหมเอา blue buff ดีไม่เอา blue buff ดี blue buff น้อยกลับก่อนเพื่อน
ลังเลลังเล
ลังเล
ตอนนี้นี่ก็เรียกว่า คุมชัยชนะนะครับอยู่ในมือ
ขึ้นแท่นก่อนก็ดีนะครับสบายใจดีครับขอ 2-0 ให้พวกเราได้ชื่นใจกันซะหน่อย
หายใจเรียกว่าลงปอดเลยตอนนี้ ได้มาหนึ่งป้อมแรกแล้ว Dark Slayer จะไปไหน
โอ้แล้วสกัดรอบนี้นี่เน้นแท้งเลยครับเมนทัลออฟรากับทางด้านสเปียร์ออฟรองคินูฮะ และไม่ขึ้นโอมิอาร์มครับเหมือนจะขึ้นเป็นทางด้านของมาตรฐานของไกอาฮะ
ครับ
ไกอา standard อันถัดไปครับ
เพราะตัวอย่างอารามเนี่ยมันเจอแล้วออกไกอาคุ้มฮะ regen ไปเรื่อยๆครับ regen สู้กันนะเอาแล้วครับและโดนลุมมาแบบนี้ครับและเชลลี่ครับพยายามจะบีบบังคับให้วินต้องจับเขาเองครับและโดนแบบนั้นนะตามแผนที่วางไว้ครับโอ้
ทำได้สวยครับรอซื้อ skill ได้ดีฮะ
ด้านล่างครับยอดมนุษย์อาร์เลเนลครับเข้าไป
โอ้ยโดนแทงเข้าไปเต็มๆ
burst damage ใส่ดับเบิลโอเซนแต่มันยังไม่ตายครับเดนนี่เข้ามาซ้ำอีกครั้งครับก็ยังรอดอยู่ครับแต่มี ulti เข้ามาครับก็มีคนมาขวางเยอะเหลือเกินครับรอบนี้มีแต่คนรักครับสำหรับไม้ดับเบิลโอเซนเอกแต่ด้านขวานะฮะบวกกัน อยู่นานแล้วฮะตีกันอยู่ชาติขวานะฮะไม่รู้ทำบุญทำเวรอะไรกันไว้ฮะยังตีกันอยู่ครับเปิดคอนเทอร์สู้กับรีมิกแต่รีมิกก็พุ่งผ่านนะปล่อยให้มันผ่านเลยไปแล้วเช่นเดิมนะครับสองคนนะครับมันไม่พอครับต้องมีมือที่3แต่ stun พลาดสำหรับมอสครับและรีมิกครับสกัดปัดเข้าไปในวงของโนโฟครับแล้วมันโคตรจะเหนียวและหนืดขนาดนั้นครับอยู่ครับไม่ได้ครับตายซะดีกว่ารีมิกต่อยตั้งแต่ต้นยันตายครับโอ้แล้วมี
ปัดไป โอ้โห
buff ของ Dark Slayer เข้ามาด้วยฮะ
โอ้เรียกว่าถ้าเป็นกระท้อนนั้นหวานแล้วถ้าทุบเยอะขนาดนั้น
โอ้ ตบตบทุบทุบครับ
2-12 ครับ มี buff Dark Slayer ด้วยครับจะขึ้นบ้านเลยหรือเปล่าครับ
น่าจะเลาะป้อมด้านล่างก่อนนะครับ และดูครับมอสทำหน้าที่เดิมครับในการกดดันฝั่งตรงข้ามครับวางโคโนโฟไปโดนเบนนี่ครับและเบนนี่ใช้ ultimate ก่อนตายครับทิ้งให้กับมอสครับเท่านั้น
โอ้แล้วดูรีมิกครับโอ้โหขอป้อมมา
โอ้นั่นป้อมทำจากอะไรครับ ซีเมนต์หรือปูนปลาสเตอร์ครับบอกผมทีป้อมจริงหรือคอสเพลย์ครับแต่เนลแอบตายไปในขณะที่ผมกำลังอธิบายครับและหายไปแล้ว3ตัวครับสำหรับไต้หวันไทยแลนด์บุกอย่างต่อเนื่องครับเล็งไปที่สตาร์ฮะโอ้จะเป็นเรียกว่าประกวดร้องเพลงหรือเปล่าครับค้นฟ้าคว้าดาว
โอ้โห รีมิกครับ ดูครับ
ดูครับพยายามจะคว้าให้ได้ครับดาวดวงนั้นที่ฉันฝันนะแต่ดูครับรีมิกโดนจับจากวินครับแต่ว่ามีมาครับไม่สนใจครับไปไล่สตาร์แล้ววินครับโดน damage ครับจนตายเรียบร้อยครับนำไป
เรียบร้อย
2-0 ขึ้นแท่นไประบบ Best of Five สำหรับไทยแลนด์
เหลืออีกเกมเดียวเท่านั้นครับที่เราต้องคว้า